สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel เทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณนะคะ วันนี้แพรก็มีเรื่องราวดีๆมาพูดให้คุณฟังอีกเช่นเคยนะคะ หัวข้อวันนี้ตามหน้าปกคลิปเลยนะคะ คุณเป็นคนมีบุญวาสนาศรัทธาที่ก้ำกึ่งนะมีความศรัทธาที่ก้ำกึ่งระหว่าง คนที่เป็นสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายเทพสายมูจริงๆ แล้วก็สายพระพุทธนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ วันนี้จะเริ่มเท้าความก่อนเลยว่า โดยทั่วไปเนี่ยความศรัทธาไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทพหรือว่าเป็นธรรมะเป็นพระพุทธนะความศรัทธาในพระรัตนตรัยนะล้วนแต่เป็นการบูชาเพื่อทำให้เราเนี่ยได้พลังงานดีๆ ได้พ้นทุกข์ได้มีความสุขนะทั้งสองสิ่งเนี้ยไม่ได้ที่จริงแล้วไม่ไม่มีพิษไม่ได้เป็นพิษเลยไม่ได้ทำให้เกิดโทษอะไรในชีวิตคุณเลยด้วยซ้ำนะคะ เว้นแต่ว่าคนที่ศรัทธากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วคุณยึดมั่นถือมั่นโดยคุณขาดปัญญาในการศรัทธา โดยที่คุณเองขออภัยนะอาจจะงมงายหรือลุ่มหลงหรือเห็นผิดกับสิ่งนั้นมากเกินไปจนทำให้เกิดโทษกับตัวเอง เพราะว่าอันที่จริงทั้งสองสิ่งนะคะ ก็คืออยากจะให้มนุษย์เนี่ยมีศีลธรรม มีสิ่งที่ดีงามในจิตใจแล้วสร้างแต่สิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะคะ ไม่มีใครบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วบอกให้คุณไปฆ่าคนนั้น ไปใช้วาจาไม่ดีกับคนนี้หรือไปเบียดเบียนใครก็ไม่ใช่ ศาสนาพุทธก็เช่นเดียวกัน พระธรรมก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วทั้งสองสิ่งเนี่ยมันมีการบูชา เป็นความศรัทธาที่อาศัยการบูชานะคะ ธูปเทียนดอกไม้ การสักการะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัจจัยต่างๆนะคะ แม้ว่าพระพุทธองค์จะไม่ทรงอยู่บนโลกนี้แล้ว คุณก็ยังสามารถที่จะบูชาพระองค์ได้ ศรัทธาในพระองค์ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นเดียวกันนะคะอ่า ตอนนี้แพรจะเริ่มต้นพูดก่อนเลยว่าในสังคมปัจจุบันนะคะ คนที่ศรัทธาในสายของพระพุทธเนี่ยอดีตในอดีตนะคะ ขออภัยจะมีน้อยมาก แต่ปัจจุบันมีคนนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธาในพระธรรมเยอะขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนะคะ แต่คนที่ศรัทธาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระพุทธควบคู่กันไป อันนี้มีเยอะกว่าแล้วมีเยอะมากนะคะศรัทธาทั้งสองอย่างยิ่งทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ปัญญาก็อย่างที่บอกคือศรัทธาแล้วทำให้ชีวิตตกต่ำนะคะ ส่วนคนที่ศรัทธาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็มีน้อยมาก คนที่เขาศรัทธาในองค์เทพจริงๆนะคะ ศรัทธาในสิ่งนี้มากๆ ยึดถือยึดมั่น เรียกได้ว่าเป็นประโยคนี้เลยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือตัวเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือชีวิตของเขา และที่สำคัญนะคะ ที่เขามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เขานับถือนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นร่างทรงหรือเป็นคนที่เคยผ่านความตายมาแล้ว แล้วเขาเชื่อมั่นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลือเขาหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาใช้ชีวิตในแบบนี้ สิ่งนี้มีอยู่จริง แล้วคนกลุ่มนี้ก็มีอยู่จริงนะคะ ซึ่งความศรัทธาของเขาไม่ได้ทำร้ายเขา แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายใคร หนำซ้ำความศรัทธาต่อสิ่งนี้มันช่วยทำให้ตัวเขาได้ช่วยผู้คน ได้ทำอะไรดีๆให้กับโลกใบนี้นะคะ เลยทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปนะคะ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย อันที่จริงแล้วเนี่ยมันก็คือ นามสมมุติเหตุปัจจัยที่เราสร้างตัวตนสิ่งนั้นขึ้นมา แต่สิ่งที่ ทำจริงๆก็คือตัวคุณนะคะ คือตัวเราเอง อาจจะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทำกับคุณ แต่มันเป็นการที่เขาอาจจะโดนบันดาลให้คุณได้ทำอะไรแบบนั้นที่มันเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่ามันมีคนอยู่คนนึงเนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโตเขาป่วยมากนะคะ ป่วยไม่สบาย และทีเนี้ย พ่อกับแม่เขาก็เหมือนกับไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้เขาเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้นะ แล้วก็ หลังจากนั้นมาเขาก็หายป่วยนะคะ ชีวิตเขาก็ดีขึ้น เป็นคนของเทพองค์นั้น ซึ่งในความเป็นจริงมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือไม่หรือไม่จริงนะ ขณะที่ว่าตัวเองเจ็บป่วยอยู่นะคะ อธิษฐานขอพร ให้หายป่วย เวลานั้นก็หายป่วย ก็มันอาจจะจริงหรือไม่จริงนะคะ แต่คนศรัทธาเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นจริง แล้วก็ขอพรให้ตัวเองพ้นทุกข์ในเรื่องอื่นๆก็สำเร็จนะคะ เขาจึงยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวเองเป็นสิ่งนั้น หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรและอยู่กับตัวเองเสมอมานะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ศรัทธาจริงๆก็ต้องบอกว่าเขามีมุมมองนัยยะกับเรื่องนี้ที่ มันพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีก เขาก็จึงเชื่อในสิ่งนั้น ซึ่งเราไม่สามารถจะห้ามได้ อย่างที่บอกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ก็ถือว่าเขาใช้ชีวิตในทิศทางที่ มันเหมาะสมนะคะ สมควรกับตัวเขาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่นาน ไม่นานมานะคะ คนคนนี้ที่แพรพูดเนี่ย เขาได้ศึกษาธรรมมากขึ้น เขาได้นั่งสมาธิแล้วหลงไหลกับการที่จะฝึกปฏิบัติตนนะ ทำให้เขาได้ตื่นรู้อะไรที่มันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดทุกข์เรื่องต่างๆ จนทำให้เขาเนี่ยมานับถือศรัทธาศาสนาพุทธ แล้วก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ แต่เขาก็ยังไม่ขัดศรัทธาที่จะเชื่อมั่นต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขานะคะ ก็กลายเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยนับถือทั้งสองสิ่งพอๆกันนะคะ แต่จะมีอีกลักษณะหนึ่งของคนที่เป็นคนที่ศรัทธาก้ำกึ่งเหมือนคนที่พูดแพรที่ที่แพรพูดมานะคะ หลังๆมานับถือแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็เลิกยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถยึดถือตัวตนนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่เราคิด เขามายึดมั่นในสิ่งที่เป็นหลักของความเป็นจริง แล้วพัฒนาชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะคะ คนในลักษณะนี้ก็คือหัวข้อที่แพรทำคลิปในเวลานี้และหลายๆท่านก็เชื่อว่าตัวคุณอาจจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเป็นความศรัทธาในองค์เทพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก่อนนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เชื่อไม่นับถือไม่เคารพท่าน คุณรักเขาเคารพแล้วก็เมตตา ขอโทษนะคะ คือศรัทธาในตัวเขามากๆ แต่คุณก็เอาเก็บไว้ก่อนตรงนั้น แต่มาเชื่อมั่นในหลักธรรมคำสอนมากขึ้น จึงทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ ท้ายที่สุดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายเทพแล้วก็สายพุทธไม่มีใครสอนให้ใครเป็นคนเลว ให้ใครทำอะไรที่ผิดนะคะ พระพุทธศาสนามีอยู่จริงนะคะ ธรรม พระธรรมไม่สามารถที่จะจับต้องได้ แต่ความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นของทุกสิ่งทุกอย่าง เราสามารถที่จะเข้าใจมันได้นะคะ แล้วก็หลุดพ้นจากสิ่งนั้นได้ โดยการที่ไม่ได้ยึดติดถึงอัตตา ตัวตน ยึดติดถึงสิ่งต่างๆ ที่เป็นสิ่งสมมุติขึ้นทั้งหมด เราก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นและสามารถตื่นรู้ได้ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือไม่ยังก้ำกึ่ง แต่สำหรับคนที่ศรัทธานะคะ มีอยู่จริงแน่นอนนะคะ แล้วก็คนที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ทำให้คุณได้เข้าใจโลกในอีกมุมมองหนึ่งว่า ความศรัทธาในตัวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทำให้คุณได้พบอะไรดีๆในชีวิต ในชนิดที่ว่ามันเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ มันเป็นเหมือนสิ่งที่มนุษย์จะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในสิ่งสิ่งนั้น แต่การขอพร การมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การยึดมั่นใน หลายๆพระองค์นะคะ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทำให้คุณได้พ้นทุกข์ในอีกแบบหนึ่ง ซึ่งสำหรับใครที่ขอพรแล้วสำเร็จ คุณก็จะรู้ว่า สิ่งนั้นมันอาจจะเหนือความคาดหมายของการที่เราเป็นมนุษย์แล้วเราจะได้อะไรแบบนั้นนะคะ มันจึงทำให้คุณศรัทธาแล้วก็ทำแต่สิ่งที่เป็นความดีมาเรื่อยๆ ทั้งสองสิ่งไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับคุณนะคะ จึงทำให้เรามีแรงศรัทธาที่ก้ำกึ่งนะคะ ไม่ได้ปล่อยวางสิ่งใดโดยตรง ก็มีอยู่เยอะและสำหรับคนที่เลิกยึดมั่นถือมั่นในบางสิ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะ คุณก็จะได้รู้และตื่นรู้มากขึ้นนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ